Hello everyone. I will play this game for you to see the basic. Have fun with the game. สวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aoyoyo นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ มาคุยกับเพื่อนๆนะครับ มาพอดีเมื่อกี้มีเพื่อนๆมาถามสอบถามว่า Final Gear เล่นยังไงเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวก็เข้าไปดูในตัวเกมกันแล้วกันนะครับว่า Final Gear เล่นยังไง ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเกม Final Gear เนาะว่ามันเล่นยังไงคนที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณ Xbox นะครับพอดีผมกินข้าว <laughs> เหมือนคุยแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะสบายๆเล่นยังไงอะไรยังไงเนาะอ่ะเอาแบบ basic basic กันก่อนเลยเนาะก็อันเนี้ยมันก็เป็นหน้า interface ใช่ไหมที่เรามีตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้ของคุณ Xbox มาเนี่ยแน่ๆล่ะว่าอันแรกเนี่ยที่ติ๊กติ๊กอยู่เนี่ยครับ มันมันมีเสียงเด้งๆไหมไม่เด้งใช่ไหมเด้งเลยเนี่ยแหละ คือเวลาผม stream ติดๆกันเนี่ย คือผมก็ไม่เข้าใจว่า YouTube ทำไมถึงไม่เด้งช่องผมขึ้นมาด้วยอะไรแบบนี้ ผมก็เลยแปลกใจ อย่างคราวก่อนเนี่ย ผม stream ต่อๆกันเลยนะ แต่ไม่มีคนเข้ามาดูเลย ผมก็เลยแบบ เอ้า เกิดอะไรขึ้น พอผมมาถามทุกคน ทุกคนก็บอกว่า มันไม่เด้งเลย ไม่รู้อะไรแบบนี้ ผมก็เลยโอเค อ่ะคืออันแรกเนี่ย มันก็เป็นขวาบนอันแรก มันเป็นในเรื่องของหน้า interface ปกติใช่ไหมเวลาเราเข้าดู อันที่สองเนี่ย เดี๋ยวบอกทีละอย่าง ง่ายๆกันไปเลย อันที่สองเนี่ยครับ ก็คือมันจะมีอยู่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ใช่ไหมเราก็เลือกได้นะในแต่ละภารกิจ อ่ะ ทีนี้ในแต่ละภารกิจง่ายๆนะ เดี๋ยวดูช่องแรกตามนี้ก่อนนะ ก็คืออย่างรูปปืนน่ะ รูปปืนเราก็รู้แล้วนะว่ารูปปืนคือ เอ่อ ให้เข้าไปโจมตี เอ่อ ฝั่งศัตรู อืม ส่วนที่เป็นรูป รูปรถ อ่ะ เข้าไปเลยแล้วกัน นี้ปุ๊บ รูปปืนแบบเนี้ยก็คือเข้าไปโจมตีฐานที่มั่นศัตรูเป้าหมายพวกนี้นะครับ ส่วนรูปโล่เนี่ยก็คือเป็นการป้องกันฐานเราไม่ให้ฐานเราเนี่ยถูกโจมตี ส่วนอันที่เป็นรถก็เป็นการคุ้มกันรถเนาะเราก็วิ่งไปคุ้มกันตามรถได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะแบบเบสิกก่อนเนาะโอเค เสร็จปุ๊บ ในอันแรกนี้นะครับ มันจะแบ่งเป็นหนึ่งมีมันก็จะมีเป็นหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ด่านเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆนะว่า แล้วแต่คุณ Xbox อ่ะว่าจะเข้าไปอันไหนก่อน มันมีภารกิจอันไหนก็เข้าอันนั้นก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะ เห็นไหมด้านข้างซ้ายนะครับ อันที่สองเนี่ยมันจะเปิดน่าจะช่วงประมาณเลเวลเลเวลสี่สิบมั้งเดี๋ยวมันจะเปิดให้แหละ คือมาเอาของมาเอาอะไรเนอะจากภารกิจนะครับ ตีบอสเนี่ยแหละ ผมยังตีได้แค่แบบ easy เนอะ ตี normal ไม่ไหว ตาย มันก็มันก็ได้รางวัลนะครับ ก็มาเก็บนั่นแหละ รางวัลที่ให้ที่มันให้เนาะ จะมีของมีอะไรให้นะครับ พัฒนาหุ่นยนต์อะไรไปเรื่อยเนาะ ใช่ครับ ตามที่คุณคิมบอกเลยนะ คุณ Xbox ช่วงแรกๆครับ มันจะมีภารกิจนะทำไปเรื่อยๆก่อน แต่เดี๋ยวเนี่ยจะอธิบายให้ฟัง ผมคิดว่าคุณ Xbox อ่ะเดี๋ยวน่าจะเล่นเกินมากมากไปเอ่อขออภัยลิ้นพันกัน มากไปกว่าผมอยู่แล้วล่ะ โอเค ก็มาถ้าจัดการได้เดี๋ยวมันจะเปิดนะ ก็มาเล่น easy อันนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวไล่ทีละทีละแถวให้ฟัง แล้วก็อันที่สามนี้นะครับ เป็นการเหมือนที่เราเล่นแบบผ่านอีเวนต์ด่านไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็จะได้ของมาเช่นกัน เดี๋ยวมันจะเปิดอีเวนต์เนาะ เหมือนกันนะ ก็จะได้ชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ ชิ้นส่วนอันนี้ที่เป็นเหมือนหินแดงๆตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาอัพเอ่ออัปเกรดตัวละครเราได้นะครับ ให้มันเก่งขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าการป้องกันหรือว่าค่าการโจมตีนะครับ อืม อ่ะประมาณนี้ก่อน เห็นไหม นี่นะ หินหินอันนี้นะ ที่ติ๊กติ๊กไว้นะครับ เออ อันนี้ผมยังไม่เปิดนะ มันต้องเลเวลห้าสิบ ผมยังไม่ถึง อ่ะ ส่วนอันที่สามอันนี้นะครับ ก็คือ เปิดหาหุ่นนะ เอาล่ะ เข้าไปก่อนนะ ช่องแรกนะครับ เป็นน้องแว่นนะกับอายะ มันจะมีให้เราเล่นนะครับว่าเลเวลสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าเล่นไปทำไม ช่องที่สอง อันนี้นะครับ นี่ช่องที่หนึ่งนะ ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สามนะ โอเค ช่องที่สองเนี่ย เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีจำกัดอยู่ตรงนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ รอบเนี่ยคือเต็มแล้วนะ คือเล่นไปเรื่อยๆครับ เปิดให้ครบนะ ตรงนี้ที่เคลียร์เนี่ย มันจะมีชิ้นส่วนหุ่นยนต์ ของอายะ อายะก็ตัวละครตัวนี้นะครับ ซามูไรสาวคนนี้นะ หุ่นยนต์ซามูไรตัวนี้นะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะ ก็เอาสัก ยี่สิบ ก่อนก็ได้นะ เอามาก่อน หรือหาเปิดหาตัวละครได้ก็เอา หรือถ้าว่างก็มาเปิดเล่นแล้วก็เปิดให้ครบก็ดี ตัวอันเนี้ยเดี๋ยวมันพอเราทำกิจกรรม จากที่เราเล่นด่านพวกนี้ครบแล้วเดี๋ยวมันจะปลดล็อกเองเนาะ อ่ะ ส่วนอันแรกนะครับก็เหมือนกัน คือหุ่นยนต์เราประมาณเลเวลเท่าไหร่ สู้ไหวไหมก็ลองมาจากเลเวลสี่สิบอะไรพวกนี้ก่อนได้ อืมคุณคิมบอกว่าแต่ตอนนี้คนขับอีเวนต์หมดไปแล้วนะ ไม่รู้จะมาตอนอีกตอนไหน ไม่เป็นไรครับ ก็มาเอาหุ่นก่อนไง คุณคิมอย่างน้อยเอาหุ่นก่อน เดี๋ยวคนขับมาคราวหน้าจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ เฮ้ยทำยังไง เดี๋ยวเผื่อเปิดหุ่นได้ เอ้ยเปิดคนได้เงี้ย เผื่อเปิดคนได้หุ่นมันก็จะได้แบบ ไม่ต้องมาซีเรียสมานั่งเปิดใหม่ เพราะถ้าเกิดแบบต่อต่อไปอีเวนต์หุ่นยนต์ซามูไรตัวเนี้ยหมดแล้วเนี่ย คือจะมาเปิดตอนไหนล่ะ ถูกไหม ถ้าเปิดได้ก็เปิดก่อน อ่ะ โอเค ส่วนอันล่างนะครับ น้องไปมอนนะ น้องไปมอนก็จะเป็น เอ่อ ภารกิจที่จะต้องผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ซึ่งถามว่าจะเล่นทำไม ก็คือเล่นไปเพื่อที่จะเปิดหุ่นไปมอนนะ อ่ะ หุ่นไปมอนนะครับ มันมี ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนาะ ง่ายๆแหละ ในแต่ละชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ ถ้าจะเอา ยี่สิบ ก็ต้องเก็บพวกนี้ให้ครบ มีกี่อัน เก็บ สามสิบ ก็ต้องเก็บพวกนี้ให้ครบกี่อัน กี่อัน ตามจำนวนที่มันบอก ก็เล่นมาเรื่อยๆเลย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เอาเท่าที่เราไหวนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะออกของมาให้ อ่ะ ไม่ยากใช่ไหมอันนี้นะครับ อันแรกเนาะ หมดแล้วกับ อันที่สองนะ ช่องที่สอง อ่ะ ส่วนช่องที่สามอันนี้นะครับ ก็คือ ตัวละคร อืม อ่ะคุณบี สวัสดีครับคุณบีครับผม สวัสดีคุณบีนะครับ อ่า ส่วนช่องที่สามตรงนี้นะครับผม คุณ Xbox นะครับ ก็ตัวละครอย่างอายะ อายะนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ย คือเธอจะเป็นตัวนี้ โอเค เปลี่ยนก่อนเดี๋ยวงง อ่ะ ช่องแรกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีค่าบอกนะว่า เออ มันมีเลือด มันมีค่าการป้องกันโจมตี ความเร็ว ความแม่นยำยังไงเนอะ ก็ อันเนี้ยมันเป็น passive ติดตัวอยู่แล้วเนาะ ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ เอ่อ คุณ Xbox ทีนี้ อ่ะ ดูช่องบนก่อนนะ ช่องบนเนี่ย ก็ปรับ up level นะ ชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แผ่น disc พวกเนี้ย มันจะ up level ได้นะ อ่ะ ก็กด คือต้องบอกก่อนว่าการ up level นะครับ เราเลเวลเท่าไหร่ ตัวละครเราก็จะเลเวลเท่านั้น อย่าง ไอ ดี เราอะเลเวลสี่สิบแปด ตัวละครเราก็จะอัพเต็มที่ได้แค่เลเวลสี่สิบแปด เนาะ คุณวีบอกว่าทำไมมันมีหน้าตัวไพมอนด้วย <laughs> ใช่ใช่ผมก็เรียกแบบนั้นแหละคุณวี ผมก็เรียกน้องไพมอน อ่ะ ก็ให้ดูตัวอย่างการอัพเลเวลเนาะง่ายๆนะครับ อ่า น้องไพมอนแล้วกันเนาะ โอเค ผมก็เรียกแบบนี้นะ น้องไพมอน ก็เหมือนกันแหละ อันนี้คือจะเป็นชิ้นส่วนที่อันเล็กๆ เพิ่มทีละจึงนึงเนี่ยเห็นไหมจึงนึงมันน้อย เหมือนกันนะครับ ก็คือกดค้างได้เลยนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มขึ้นเลเวลนะ อ่ะ โอเค แบบนี้นะครับ อ่ะ ก็มาดูที่อายะต่อนะ เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆ ส่วนอันที่สาม ก็คือเป็น rank นะครับ เป็น rank เนี่ย เราก็ต้องไปเก็บเศษชิ้นส่วนพวกนี้เนาะ หาได้จากไหน หาได้จากที่เราไปดูในพวก เอ่อ ใน shop ก็ได้นะครับ ใน shop มันมีนะ พวกนี้นะครับมันมีอยู่ เศษชิ้นส่วนพวกนี้นะแล้วก็ item พวกนี้เราสามารถหาได้จากการที่เราผ่านด่านด้วยเช่นกัน แต่ว่าถ้าเราจะซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ ใช้เพชร ในการที่เราจะอัพตัวละครก็ไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆก็ได้ อ่ะแบบนี้นะเพิ่มดาวนะจากหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเราเพิ่มพวกสามดาวสี่ดาวห้าดาวขึ้นไปเนี่ย stat พวกเนี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติ passive ของมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ อันที่สี่นะครับก็เป็น skill นะ skill ก็อัพไปเถอะ ง่ายๆ คือเราก็ต้องไปหาชิ้นส่วน ในแต่ละด่านพวกนี้มาเช่นกัน ใน shop ก็มีขายเช่นกันนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้เก็บพวก เพชรไว้มากกว่าไม่อยากให้เอาไปซื้อนะเพราะว่ามันยังมีตัวละครอีกเยอะนะครับที่มันจะเข้ามานะทีเนี้ยผมก็เลยแบบว่า เล่นเรื่อยๆแหละมันก็อัพได้แล้วเนี่ย นี่ผมก็ไม่มีนะหมดแล้ว อัพไม่ได้ไม่เป็นไร นี่ก็อัพเต็มไปแล้วห้า สี่ ห้าก็อัพเลเวลไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ Awake นะยังไม่มี Awake นะครับสำหรับตัวละครผมนะก็เลยทำไม่ได้นะ อ่ะมาที่ช่องหน้าแรกใหม่นะครับช่องหน้าแรกใหม่เนี่ย อันล่างนะครับก็จะเป็นบอก stat ตามปกติเนาะและอันนี้จะเป็นการบอกนะว่าเอ่อจะเป็นสายไหนนะจะเป็นสาย fighter อย่างตัวนี้จะเป็นสายปืนกลนะแถวที่สองนะครับแถวที่สองปืนกลอันเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเรามา คุยกันอีกรอบหนึ่ง เอาล่ะ ส่วนที่เป็นตัวหนังสือนะครับก็เขาจะมีรายละเอียดให้ดูแหละว่าจริงๆแล้วตัวละครตัวเนี้ยเขาขับหุ่นยนต์ตัวไหน แต่ถ้าเรายังเปิดหาชิ้นส่วนไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นรูปสีดำแบบนี้ ชิ้นส่วนที่เรายังไม่มีนะ ไว้จะไม่มี โอเค ก็อันที่สาม ก็เป็นในเรื่องของชุดแต่งงานนะครับมันก็จะได้บัฟเนาะ ชุดแต่งงานได้บัฟได้อะไรบ้างนะครับก็ ไอ้ตรงเนี้ยผมยังไม่ได้แปลอะไรเนาะ รู้แค่ว่าโอเคมันได้บัฟได้อะไรนะของพวกนี้ได้มาแล้วเนี่ยก็คือเอามาใช้งานแล้วก็เคลียร์นะ แล้วชุดแต่งงานหาได้จากไหนของพวกนี้หาได้จากด่านทั่วไปเช่นกันครับ เก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ ชุดแต่งงานก็ อยู่แถวที่สามอันนี้นะครับเป็น skin เนาะ skin ตัวละครนะครับ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์ชุดว่ายน้ำนะแต่ว่าจะต้องเติมตังค์ของคนญี่ปุ่นเขานะครับถ้าอยากได้ก็ไปเติมตังค์เอาเนาะ ส่วนนี้ก็เป็น ชุดแต่งงานของ อายะเขานะ อ่าส่วนอันสุดท้ายนะครับ จะเป็นการเพิ่ม ค่าความสามารถของตัวละคร แถวหนึ่งนะพวกนี้แหละก็จะมีแบบการป้องกันการโจมตีการทะลวงเกราะความเร็วในการเคลื่อนที่พวกนี้นะครับ ไม่งงใช่ไหม ป้องกัน การโจมตี การทะลวงเกราะ การเคลื่อนที่ อืม อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจว่าแบบผมแปลถูกไหม แต่แปลไม่ถูกนะ ถามว่าหาจากไหนเด็ด เออ ขออภัย ถามว่าหาได้จากที่ไหน หาได้จากอีเวนท์ที่ผมบอกอันแรกตรงนั้นนะครับ คุณบล็อก ที่สู้กับหุ่นยนต์ตัวนั้นแหละ หรือเราเก็บตามด่านไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีมา เนี่ย ในนี้ก็มีนะ ใน ใน ในช็อปนะครับ ถ้าไม่มีก็มาหาดูเอาในนี้นะ ถ้าอยากจะ อยากจะ อยากจะ อยากจะเติม อยากจะแบบ อันนี้จริงๆนะ เนี่ย อันนี้นะครับ มันมีอยู่ในนี้แหละ ลองหาดูบางอันนะ อ่ะ ก็ ประมาณนี้กับ ตัวละครแถวที่สามเนาะ ไม่งงนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมถ้าขอถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ